สวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bfrog Thailand Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผมกับเบียร์ Fishing Hunter นักล่าปลาพากินเที่ยวนะครับ ก็ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราออกหมายเทสกบยางกันนะครับผม แล้วเราไปดูกันว่าวันนี้จะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนนะครับ กับ กบยางเฉียบและกบยางยืนหนึ่งนะครับผม เหยื่อค่าย Bfrog Thailand กับหมายข้างทางครับแล้วเราไปดูกันครับ นี่ครับลงไปนะ แต้มที่สองแล้วนะครับ กับผลงานกบยางยืนหนึ่งสีเขียวครับผม หมายข้างทางนะครับ มันเป็นหมายที่ว่าเป็นแอ่งน้ำใต้ต้นไม้ ใหญ่นะครับ นิดนึงนะครับผม ก็ แวะลองตีดูครับไม่คิดว่าจะมีตัวนะครับเลยไม่ได้เอากล้องลงไปถ่ายนะครับผม ก็ได้มาหนึ่งแต้มครับใช้สวยๆครับผม สุดยอดครับไงก็ฝากเป็นทางเลือกสำหรับนานานักตกปลา สายโหดกันด้วยนะครับผม กับกบยางยืนหนึ่งนะครับ ของค่าย Bfrog Thailand นะครับผม กบยางขนาดสามเซนนะครับตัวเบ็ดหนึ่งโอ ฝากผลงานกันด้วยครับ หนึ่งครับผม กบยางยืนหนึ่งสีเขียวครับ หมายเดิมครับ เอากล้องลงไปถ่ายไม่ได้นะครับผม อีกหนึ่งแต้มครับ กบยางยืนหนึ่งครับผม หลุมเดิมครับ สุดยอด ฝากผลงานกันด้วยนะครับ ว่าน่าจะยังมีตัวอีกนะครับ เดี๋ยวต้องลงไปอีกรอบครับ หมายเดิมอีกแล้วครับ อีกหนึ่งแต้มครับผม นี่ ใช้สวยๆครับผม ว้าว สุดยอดกบยางยืนหนึ่งสีเขียวเช่นเคยครับผม สุดยอด กล้องถ่ายไว้ตรงนี้นะครับอาจจะไม่เห็นช็อตกัดนะครับผม กับหมายตรงนี้สามแต้มแล้วนะครับ ยอดครับ ฝากผลงานกันด้วยนะครับ เห็นกันนะครับ นี่ครับหมายแบบนี้นะครับสามตัวแล้วนะครับ ดูว่าจะมีตัวที่สี่ไหม ไม่รู้จะมีตัวที่สี่หรือเปล่านะครับสำหรับหมายนี้นะ ต้องรอดูกันนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอาแล้วครับอีกแล้ว อ้อ ต้องลงนะครับ หมายแตกซะแล้วนะครับ ครับสำหรับ คลิปนี้นะครับขออนุญาตจบไว้ แค่นี้นะครับผม ก็ เหยื่อตัวหมานนะครับกบยางยืนหนึ่งสีเขียวนะครับผม ไปติดกิ่งไม้นะครับผมเลยต้องลงไปเอาเลยทำให้หมายแตกครับ โอเค ฝากผลงานกบยางยืนหนึ่งกันด้วยนะครับผมกบยางขนาดสามเซนนะครับตัวเบ็ด หนึ่ง โอ นะครับผมของ เอส เอ็น เอส นะครับ ก็ฝากไว้เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับ นานานักตกปลาสายโหดทุกท่านนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปนี้บ๊ายบาย ครับหกแต้มนะครับ กบยางยืนหนึ่งนะครับผม